Are you ready?
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมพบกับตูมตามนะครับ วันนี้เราเราจะมารีวิวนะครับ ที่ไม่ใช่รีวิวธงนะครับ เป็นรีวิว อย่างอื่นเช่นกันนะครับ ก็ช่วยเช่นเคยนะครับอ่ะก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เป็นของฝากมาจากต่างจังหวัดนะครับอ่ะที่ที่ซื้อมาว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งด้วยครับอ่ะเริ่มกันชมเริ่มเริ่มเริ่มชมรับชมได้เลยนะครับอ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นเสื้อนี่นะครับ ซึ่งเป็นเสื้อรถไฟนะครับ เป็นของสะพานแม่น้ำแม่น้ำแควนะฮะเป็นของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนข้างบนนี้เป็นรูปอ่าสแตมป์นะครับ รถไฟนะครับ ข้างบนด้านบนเขียนว่ากาญจนบุรีเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ก็คือเจ็ด เจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะครับ ส่วนรูปตรงนี้ก็คือเป็นรูปรถไฟนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้เป็นเขียนว่า Thailand นะครับ ซึ่งเสื้อตัวนี้ผมได้ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวจะมาดูข้างหลังเลยนะ อันนี้คือด้านหน้านะอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะดูด้านหลังนะครับ ข้างหลังนี่เป็น นี่เลยนะครับ เขียนว่า ไปมาแล้วกาญจนบุรีนะครับ นี่อันนี้เป็นเสื้อที่ระลึกนะครับ ซึ่งเป็นของของที่ระลึกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นเสื้อแขนสั้นนะครับ ผมสั่งเป็นไซส์ ผมซื้อเป็นเป็นไซส์ L นะฮะอ่ะนี่ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็สำหรับเสื้อนะอ่ะต่อไปนะครับ เป็นเสื้อแขนยาวนะอ่ะนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจัดเสื้อผ้าให้ดีนิดนึงนะครับ เสื้อตัวนี้ครับเป็นเสื้อแขนยาวนะ เป็นเสื้อยืดนะ เมื่อกี้นี้เรารีวิวเป็นเสื้อยืดแขนสั้นแล้วใช่ไหมอ่าเมื่อกี้นี้เราก็มา เอ้ยทุย ตอนนี้เราก็รีวิว เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะ ก็ด้านบนเขียนเป็น ข้างบนเขียนจากกาญจนบุรี ส่วนส่วนตรงกลางเป็นเป็นเป็นภาษาไทย เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้เขียนว่าจุดๆกาญจนบุรีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นตรงกลางเป็นรูปรถไฟนะครับ สีเงินนะครับ ส่วนด้านแขนยาวนะเป็นแถบ ที่แขนเสื้อนะครับ ก็ เป็นแถบ แดงดำขาวแดงนะครับ ส่วนด้านหลังก็ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับเสื้อตัวเมื่อกี้นี้เลยนะ ที่เคยรีวิวไปนะครับ นี่ มันจะจะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ มันมีสามราคานะครับ มีราคาหนึ่งร้อยบาท มีหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็แล้วก็มีราคาหนึ่งร้อยห้าบาท เอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ ผมซื้อในประมาณราคาที่สองร้อยสามสิบนะครับ เราไปสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ตาม ตามใจชอบนะครับ อืม นะครับ ก็ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะ นะครับ ก็ รีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม